อืมเบิ่งบรรยากาศ เนาะ อยู่ในเขตอำเภอบ้านดุง ยามแลงมื้อนี้ต่อไป ก่อนผมสิเข้าบ้าน ผมเหลียวขึ้นคือผมชอบบรรยากาศ ยามตะเว็นสิตกดิน แล้วบัดนี้ก็ผมก็มีโอกาสให้เบิ่ง ว่าความหมายของท้องฟ้า ก่อนตะวันสิลับฟ้าเนาะมื้อนี้เนี่ยครับเบิ่งความหมาย นี่ผมอยู่ในอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีอันนี้ถิ่นของโฉนด เนี่ยเนี่ยมีความหมายคำนี่ นี่คล้ายๆเป็นรูปโพน มาในม่านนี่ คล้ายๆเป็นรูปคน มีความหมายหลายอีหลีครับนี่ คล้ายๆว่าแสงเทิงนี่คือแสงประเจิดจ้า เป็นสีฟ้าสีทองด้านเทิง คล้ายๆว่า กลุ่มดำนี่คล้ายๆว่าเป็นเกาะโฉนด แต่ว่าเนี่ย ประกายแสงขึ้นมาเนี่ยคือความหมายผมคิดว่า คือพลังของเจ้าปู่ศรีสุทโธคำนี่ ท้องฟ้า ครับบรรยากาศ หาโอกาสว่าใดได้ครับแบบนี้ ครับ